เตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เกม Mahjong Ways 2นั่นเองนะทุกคนมาที่ทุน 100 นะคะ มาดูการเปิดปี 2023 เนี่ยคือยังไม่ได้เล่นเลยนะ มาเดือนที่ 2 ของปีแล้วมาลองดูกันว่าเข้าไหม127 สวยค่ะ 142 สวยค่ะ bet 10 เนาะโอเคไหลดีอยู่นะคะ คิดว่าเกมนี้จะไม่มาซะแล้วปีนี้ก็เปิดมาสวย 367 ดูดีเลยนะ มาดูกันนะคะ ตอนนี้อัปเดตระบบใหม่ด้วยนะ เขาว่าเล่นเกมนี้แต่ก็เลยลองเล่นอยู่นะคะ มาดู 10 ขึ้นมาสวยดอกนี้ 4.00 สวยวายต่อดอกนี้ 96 ค่ะ 144 สวยว่ะ เข้าดีนะ รางวัลก้อนโตรอบที่ 2 เลยนะ 244 ดูดีเลยค่ะทุกคน ไปต่อกันยาวๆเลยนะคะ scatter จะเข้าไหม อีกตัวเดียวอย่าลงไปโอเคเรียบร้อย 3 ตัวมาแล้วนะคะ 3 ตัวเข้าแล้ว 0.5 บวกมาด้วย มาดูการ scatter 3 ตัวนะคะ ได้ 10 หมุนฟรีกันเลยนะคะ มาเป็นยังไงนะคะ เข้ารอบแรกไม่ได้ มา 2 บาท โอเค 2 บาทนะคะกำไรหรือเปล่านะคะ ได้กำไรมาแล้ว 2 บาท <laughs> รอเลยนะ 24 มาวายต่อดอกนี้แน่นอน 136 ค่ะ ช็อตนี้ยังไง 160 เข้าไปดูดีเลยมังกรเลื้อยนะ Mahjong Way 2 นะ ข้อดีของเขาเลยนะคะ ให้วายง่ายมากๆ และต่อวายยาวด้วย 108 สวยดอกนี้ 57 เข้าอีกตัวไหมยังไม่เข้าได้ 175 โอเคนะคะ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าข้างนอกปังกว่าข้างในมากเลยนะคะ 18 ขึ้นมาสวยค่ะ ช็อตนี้ 20 บวกไปนะคะหมุนครั้งสุดท้ายได้ 34 วายต่อสวยมากนะ 292 ต่ออีก 60 แล้ววายอีกรอบ 120 ดูดีเลยรางวัลก้อนโตขึ้นมาช็อตนี้เท่าไหร่ 506 ค่ะทุกคน 506 การหมุนฟรีครั้งสุดท้ายรางวัลรวมบวกไป 863 นะคะ เข้าไปเรียบร้อยนะคะ ปรับไปที่ bet 20 กันบ้างนะคะ ปรับ bet นะคะ เพราะว่าทุนเราขยับมาถึง 1,400 แล้วจากทุน 100 เนาะ 18 ไหลสวยนะคะ bet 20 ก้อนมาอยู่แต่ bet 10 ไหลดีกว่ามากเลย 10 มาสวยว่ายต่อ 26 นะคะ เหมือนได้ยิน 39 สวยต่อยาวๆเปล่า ไม่ยาวได้อยู่ 75 นะคะกำไรค่ะ มา 48 สวยค่ะ วายเข้าช็อตนี้ 384 ไม่น้อยหน้า bet 10 แล้วนะคะ 33 เข้าไปรางวัลก้อนโตขึ้นมา 465 โอเคเลยนะคะ ไปต่อเลยค่ะ 10 ขึ้นมาวายช็อตนี้ 32.00 42 เข้ามานะคะ มาต่ออีกช็อตหนึ่ง10 ขึ้นมาก่อนแต่ต่อ 48 โอเคกำไร 80 เข้าไปวายอีก 100 450 โอ้โห รางวัลก้อนโต 589 เลยดูดีนะคะ ไม่แพ้กันนะคะ มา bet 30 นี่คือตั้งใจจะปรับให้ถึง 50 นะคะ แล้วจบเกมเนาะ มา bet 30 90 มาสวย 9 มาสวยค่ะ 45 ไหลไปจ้า อันนี้คือไหลนอกเนาะยังไม่เข้า free game เลยนะ bet 20 อ่ะ อันนี้ bet 30 ก็ยังไม่เข้านะคะ แต่ได้รางวัลก้อนโตว่ะ ข้างนอกอย่างเดียวเลย 807 ดูดีเลยนะคะ มาต่อค่ะ bet 30 ยังไง 6.00 วายต่อมาช็อตนี้ 168 โอเค 45 วายมาต่อ 285 นะคะ เข้ามา 270 ค่ะ 7.5 มาวายเข้ามา 112 ค่ะ รางวัลก้อนโตขึ้นมาเลย 894 ค่ะทุกคน เข้ามาเรียบร้อยปรับไปที่ 40 กันบ้าง ตอนนี้ทุนจากพันจาก 100 ตอนนี้มา 4,000 นะ โอ้โห เปิดมาเข้าเลยว่ะ เหมือนมันงงนะคะ 360 แล้ววายต่อ 60 ดอกนี้ยังไง รางวัลก้อนโต 1,470 เลยนะคะ โอเคดูดีเลยนะคะ scatter ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งเรียบร้อยนะคะ เข้ามาเรียบร้อย 3 ตัวนะคะ มาดู free game กันบ้างไม่ได้เห็นเลยนะ 2 bet ที่ผ่านมา มาเข้า bet 40 นะทุกคน ยังไงเข้าไหมช็อตนี้ บอร์ด 2 มาบอร์ด 3 มา เอา 40 โอเควายต่อไหม384 โอเคเลยนะคะกำไรแล้วค่ะ มาดูต่ออีกนะคะ เข้าไหมอีก 4 ครั้ง อีก 3 ครั้ง อีก 2 ครั้ง บอร์ดเยอะอยู่นะ แต่ก็ได้ 400 ไม่ว่าการ 384 540 เหมือนได้ยินเนี่ยทุกคนรางวัลก้อนโต 928 นะคะ ก็ได้แบบไม่เวอร์นะคะ ได้แบบไม่เวอร์แต่ก็ได้นะทุกคน ถ้าเล่นแล้วไหลแค่ขนาดนี้ก็คือต่อไปเถอะค่ะ รับรองบวกแน่นอน 320 168 โอเค 640 นะคะ วายช็อตนี้ 40 ดูดีเลยรางวัลก้อนโต 1216 นะคะ การหมุนฟรีครั้งสุดท้าย รางวัลรวมเข้าไป 2568 นะคะ ดูดีอีกแล้วนะคะ มา bet สุดท้ายที่เราจะเล่นวันนี้นะ bet 50ได้วายอยู่แต่ free game ยังไม่ลงนะ 240 โอ้โห 247 นะคะ ก็ยังไม่ปังเท่า bet 40 เนาะ bet 40 ปังกว่านะคะ scatter เหมือนจะเข้าก็ยังไม่เข้านะคะ มาเห็นตัว 2 ตัว 120 เข้าไป ช็อตนี้ 132 โอเค 132 ยังไง 45 ไหลไปจ้า วายต่อ 165 วายต่ออีกรอบ 145 อีกรอบ 600 โอ้โห คูณ 5 ไปด้วยไง รางวัลก้อนโต 1155 อยากคือจะเห็นว่าแตกนอกเยอะมากๆเลยเนาะ free game ก็คือเห็นไม่กี่รอบนับได้ 2 รอบเลยตอนนี้ 25 สวยมาก วายช็อตนี้ 90 นะคะ รอเข้า free game ก่อนดีกว่า อยากเห็น free game bet 50 นะ ไปต่อนะคะ คือตอนนี้กำไรแล้วแหละ กำไรมา 9,000 และ 9,000 กว่าด้วยซ้ำนะคะ โอ้โห 220 สวยค่ะ 37 สวย วายช็อตนี้ 225 ต่อวาย 1,225 scatter มาให้เห็นทุกคนบวก 1,700 ด้วยนะคะ จากทุน100มา 10,000 แล้วมาดู free game ของ bet 50 กันบ้างนะคะ ยังไงเข้าไหมไม่เข้า 1 มาเข้า 2 25 ยังไม่คุ้มนะ ขออีกสักให้ได้ 50 ก่อน ให้ได้ 50 ก่อนแล้วค่อยลุ้นต่อ ให้ 50 แล้วมันจะลุ้นมัน โอเค 25 90 สวยค่ะ ไปต่อไหม115 นะคะ โอ้โห free game ของ bet 50 ไม่ค่อยปังเลยนะ ยังไงเหลือ 1 ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายมีให้เห็นไหม 120 ไว้ต่อไหม 940 นะคะ ว่าเขาไม่ปังมา 30 150 นะคะ เป็นไงคะ วันนี้ไล่ bet มาจากทุน100นะคะ bet 10 ถึง bet 50 เลยบวกไปทั้งหมด 12,000 ก็โอเคอยู่นะคะ ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ